ทำไม <coughs> ทำไมเมื่อกี้มีสายโทรเข้ามันตัด นะวอบอกแล้วนี่ วอบอกลูกพี่แล้ว เมื่อกี้ไม่เห็นเมื่อกี้ไม่เห็นผม พอเห็นผมเดินมาวอบอกลูกพี่แล้วนี่ เป็นของหวัดดีครับ อันนี้เขาเรียกจุดอะไรนะ
กวดขันวินัยจราจรครับ
กวดขันวินัยแล้วแล้วแล้วบริเวณเนี้ยมันเป็นไฟแดง ท่านท่านเอาดุลพินิจตรงไหนว่ามันเหมาะสมว่ามันสมควร
พี่เชิญไปพบ หัวหน้าด่านเลยครับพี่
จริงๆแล้ว ใครนะสารวัตรสิงหาใช่ไหมสารวัตรสิงหาย้ายไปหรือว่าหรือว่ายังเป็นหัวหน้าท่านอยู่
อยู่ครับพี่
โอเคเดี๋ยวสารวัตรสิงหารับผิดชอบเคสนี้ด้วยนะครับ มันเป็นไฟแดงครับ สารวัตรครับ มันเป็นแยกไฟแดงนะครับสารวัตรครับ แล้วสารวัตรให้ลูกน้องมายืนดักแบบนี้เหรอครับ มันเป็นไฟแดงนะครับสารวัตร ป้ายท่านวางอยู่นู่นครับ แล้วนู่นคืออะไรครับ ท่านสารวัตรสิงหาครับ แบบนี้ก็ได้เหรอครับ มายืนดักยูเทิร์นแบบนี้ก็ได้เหรอครับ ผมว่ามันไม่น่าได้นะครับ มันไม่น่าได้นะ ยืนดักแบบนี้แล้วครับสารวัตรไอ้ผู้กอง
ครับพี่
เอาแบบนี้เลยเหรอ ยูเทิร์นครับ
ยืน เออ
แล้วแล้วมาเรียกยืนดักจับเขาต้องยูเทิร์นเนี่ยท่านใช้ดุลพินิจตรงไหนครับ
ฮะ
ดุลพินิจของท่านคือการมายืนดักตรงยูเทิร์นเนี่ยมันคืออะไร
ยอดไลค์อย่างเดียว ยืนยืน
ท่านท่านท่านอย่าพูดมั่วนะ ยอดไลค์ยอดแชร์มันไม่เคยไปฆ่าท่านนะท่านไม่เคยกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะ
เออ
และผมไม่ได้เงินจากท่านเลยนะผู้หมวด
เอา เอาโอเคโอเคโอเค
ผู้หมวดอย่าพูดมั่วนะ
เออโอเคโอเคอ่ะพี่พี่แจ็คมานี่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 
แม่ ต้องการยอดไลค์ยอดแชร์ถ้าไม่พูดไม่มีใครว่าท่านเป็นใบ้หรอกผู้หมวด
เอาโอเคโอเคไป
นะ ถ้าคิดว่าทำถูกทำต่อไป
อืม
ไม่ต้องมาบอกหรอกยอดไลค์ยอดแชร์คนที่เขากดไลค์กดแชร์เขารู้ว่าพวกท่านทำอะไรกัน
เอาเอา
เขาทำอะไรอ่ะใจเย็นๆ
เอา
มายืนดักได้ไงนู่นป้ายอยู่นู่นไปยืนอยู่นู่น
เออเอายืนตรงไหนก็ได้นะ
ตรงนี้มันไม่มีป้ายไม่มีกลวย
ยุทธวิธี นะเออตามยุทธวิธี
อย่ามาหาทำ
เออเอาเอาว่า
ก่อนถึงจุดตรวจมันต้องมีป้ายเตือนมันต้องมีสัญญาณแจ้งการเตือนแล้วพวกคุณมายืนตรงยูเทิร์นเนี่ยคุณทำได้ไงฮะสารวัตร ฮะผู้หมวดสากล ทำได้ไง ใครอนุมัติคุณฮะ แม่พูดมาได้ยอดไลค์ยอดแชร์ การจับจราจรเนี่ยนะครับเขาให้ปรับเป็นพินัยนะครับและการปรับเป็นพินัยผมถามว่าสารวัตรสิงหาเป็นคนมานั่งปรับเนี่ย อ่ะผู้กองสารวัตรสิงหามานั่งปรับไหมวันนี้
ผมไม่ได้ปรับครับ
ไม่ได้ปรับออกใบสั่ง
ออกไปสั่งครับ
อ๋อ
อ่าออกไปสั่ง
แล้วแล้วการยืนแบบนี้ผมถามจริงๆเหอะ
ก็ตามยุทธวิธีนะ
ไม่ไม่ยุทธวิธีมันไม่มี
อ้าวผมผมยุทธวิธีของผม
ยุทธวิธีพวกท่านเป็นคนคิดขึ้นมาเอง
นะ เอายุทธวิธีของผมครับ
ระเบียบในการตั้งจุดกวดขันวินัยจราจรมันต้องมีป้ายมีกรวยเตือน
อ่ะให้ผมพูดไหม
อ่ะพูดเลยครับอ่ะ
อ่ะ ผมก็ดูดูดูความเหมาะสมนะดูว่าอันไหนที่มันอันตรายเราก็ไม่ทำอยู่แล้วครับ
มันอันตรายอยู่แล้วยูเทิร์นมันอันตรายอยู่แล้ว
มามันมันมามันมามันไม่มันไอเคสไหนที่มัน
เนี่ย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 
ฮะ
เมื่อกี้มอเตอร์ไซค์เขาขี่มามันมีรถยูเทิร์น
ครับ
แล้วท่านมาเรียกสกัดมอเตอร์ไซค์ถ้าเกิดรถเขายูเทิร์นตามหลังมาไม่เห็นทำไง
ผมก็ดูอยู่แล้วครับมันไม่มีอ่ะผมตั้งมา
ผมเชื่อว่ามันไม่เหมาะสม
ผมตั้งประจำผมตั้งตลอดผมอยู่ตลอดนะ
อ๋อนี่ตั้งประจำเหรอ นี่ตั้งประจำใช่ไหม
แล้วก็ไม่เคยมีเหตุด้วยครับไม่มีเหตุด้วยครับนะครับ
สารวัตรสิงหาครับ
นะไม่มีเหตุด้วยครับ
สารวัตรผมคุยกับสารวัตรสิงหาสองรอบแล้วนะครับในการปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นทางร่วมทางแยกและมันเป็นยูเทิร์น
เออ
แต่ท่านให้ตำรวจมายืนดักตรงยูเทิร์น ป้ายแจ้งเตือนไม่มี ป้ายบอกว่ามีตำรวจยืนกวดขันวินัยจราจรไม่มี แต่พากันเอาป้ายไปตั้งไว้ตรงนู้น และพากันมายืนดักตรงนี้ มันคืออะไรระเบียบการตั้งจุดกวดขันวินัยจราจรก่อนเข้าด่านจะต้องมีป้ายแจ้งเตือนอย่างน้อยหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรจะต้องมีป้ายหยุดตรวจ จะต้องมีกล้อง ซี ซี ที วี แล้วพวกท่านทำอะไรกัน ระเบียบออกมาให้พวกท่านปฏิบัตินะ อย่าบอกว่ายุทธวิธีมันไม่ใช่มันเป็นระเบียบการตั้งจุดตรวจ การตั้งจุดกวดขัน ยุทธวิธีคือพวกท่านคิดขึ้นมาเอง
ก็ตามยุทธวิธีของตำรวจเขาครับ
โอ้อันนั้นเขาเรียกว่ามักง่ายท่าน
เออ
นี่เขาเรียกว่ามักง่าย
อันนี้นี่นี่เริ่มจะไปแล้วนะ
จริง
นะ
นี่เขาเรียกว่ามักง่ายเนี่ยเพราะการมายืน
ยุทธวิธีตำรวจถ้าโจรรู้ก็มันก็ทำอะไรกันไม่ได้แล้วครับ
เอ้าแล้วระเบียบการตั้งจุดตรวจเขาตั้งขึ้นมาทำไม
ถูกไหมครับ ถูกไหมครับ เอา ระเบียบมันก็มีอยู่แล้วครับ
แล้วผมถามว่าเขาตั้งขึ้นมาทำไม
ก็ตั้งขึ้นมาให้ให้มันถูกต้องตามระเบียบ
แล้วแล้วพวกท่านทำถูกระเบียบไหม
เพราะผมก็ผมก็คำนึงถึงความปลอดภัยอยู่แล้ว
ไม่ผมถามว่าระเบียบที่ให้ตั้งอุปกรณ์ตั้งป้ายตั้งกรวยตั้งกล้องเนี่ย
ครับ อืม
เขาตั้งขึ้นมาเพื่ออะไร
กล้องผมมีครับกล้องมีครับกล้องกล้องติดหมวกมีทุกคนครับ
มี
เออ
และป้ายแจ้งเตือนก่อนถึง
ซี ซี ที วี เนี่ยเขาใช้ในกรณีด่านเมา
เหรอเหรอ
นะ เออด่านธรรมดาไม่มีครับด่านธรรมดามันมี
กดกดกดขันวินัยจราจรไม่ต้องมี
มันมีกล้องเนี่ยฮะ
กดขันวินัยจราจรไม่ต้องมี
ไม่ต้องมี ซี ซี ที วีครับ
โอเคผู้กองกันตพัฒน์
อ่า อ่าถูกต้องครับ
ผู้กองกันตพัฒน์บอกว่า
ครับผม
จุดกวดขันวินัยจราจรไม่ต้องมีกล้อง
กวดขันวินัยจราจร
ซีซี ที วี
เขาอนุโลมให้เป็นหมวกหมวก body camera หรือหมวก
อ่า body cam
กล้องนะมันมันตัวนี้มันใช้ได้
ครับ อ่าใช้ได้
แต่ว่าด่านแอลกอฮอล์เนี่ยคุณต้องมี
อ่าถูกต้องอ่าใช่ไหมอันนี้อันนี้คำอธิบายของผู้กองเนาะ
ครับด่านแอลกอฮอล์เนี่ยคุณต้องมี นะครับ
ครับและทีนี้ รูปแบบการตั้งจุดกวดขันเนี่ย
ครับ
ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาออกมาเนี่ย
ครับ
การที่จะมีการตั้งจุดกวดขันการที่จะมีการตั้งจุดตรวจมันต้องมีป้ายแจ้งเตือนเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ
ครับ
คนที่ใช้รถใช้ถนนก่อนจะถึงจุดตรวจเขาจะได้เห็นป้ายสัญลักษณ์แจ้งเตือนจะได้ชะลอความเร็วแล้วผมถามว่า
อืม
ป้ายหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรอยู่ตรงไหน
ของผมจุดสกัดครับจุดกวดขันวินัยจราจร
ท่านท่านอย่าอ้างแบบนั้นนะผู้กอง
อ่าจุดกวดขันวินัยจราจรเห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับ
จุดสกัด จุดสกัดต้องมีเหตุเกิดขึ้นแล้วท่านถึงจะมาตั้งได้
เออ จุดกวดขันวินัยจราจร
และเมื่อกี้สกัดอะไร
จุดกวดขันวินัยจราจรครับ
และเมื่อกี้ท่านพูดสกัดอะไร
เอาผมพูดผิดก็ได้ครับเออ
เอาเอาโอเคตำรวจพูดผิดไม่เป็นไร
เออผมพูดผิด
ตำรวจพูดผิดไม่เป็นไรแต่ประชาชนห้ามพูดผิดนะครับ
เออ พูดผิดก็ได้มันแก้ไขกันได้นะประชาชนก็พูดกันได้
ประชาชนอย่างเราห้ามพูดผิดนะครับแต่ตำรวจพูดผิดได้นะ
เออ
นะ
อืม
เอาจริงๆเหอะนะครับ
ผมก็ตื่นเต้นที่มาจ่ออย่างนี้ผมผมผมไม่นั่นผมตื่นเต้นเลยผมไม่ใช่ดารา
ไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องตื่นเต้น มันเป็นเรื่องธรรมดาที่พวกผม
แต่ผมไม่ใช่คนดังอย่างพี่แจ๊คพี่แจ๊คคนดัง
มันเป็นเรื่องธรรมดาที่พวกผมเจอการปฏิบัติหน้าที่แล้วมันไม่เป็นมันไม่เป็นไปตามระเบียบ
เออ ก็ว่ากันไปว่ากันไป ผมไม่ได้ห้ามพี่แจ๊คมาก็ว่าตรวจสอบ
โอ้ท่านห้ามผมไม่ได้อยู่แล้วแหละจริง
ตรวจสอบไปครับดี
ผู้กองห้ามผมไม่ได้แม้กระทั่งผู้หมวดนี่ก็ยังไม่มีสิทธิ์พูดเลยว่าผมต้องการยอดไลค์ยอดแชร์
เออ อะไรเห็นไหมล่ะ
เนี่ย ผู้หมวดเนี่ย หกหกสองแปดเนี่ย ผู้หมวดสากล
ยังไงครับ
บอกว่าผมต้องการยอดไลค์ยอดแชร์ผู้หมวดเอาความคิดนี้มาจากไหนเอาผู้หมวด เอาความคิดนี้มาจากไหนหรือว่ามันอยู่ใต้จิตใต้สำนึกของผู้หมวด เหรอ ที่ผมมาทำนี่ผมต้องการยอดไลค์ยอดแชร์เหรอ ผู้หมวดจะไปหาพูดมั่วๆนะ ที่ผมทำนี่ผมอยากให้รู้ว่าตำรวจที่มาปฏิบัติหน้าที่เนี่ยเขาทำกันถูกต้องตามระเบียบสำนักงานตำรวจแห่งชาติไหม ยอดไลค์ยอดแชร์ผมไม่ต้องการ ถ้าผมไม่ทำใครเขาจะทำ ประชาชนทั่วไปกล้ามาไหมกล้ามาถามพวกคุณไหม แม่พอผมถือกล้องเข้ามามีการมาพูดใส่ต้องการยอดไลค์ยอดแชร์อย่าไปหาพูดของคนอื่นนะผู้หมวดนะ เป็นตำรวจดีแล้วครับท่านปฏิบัติหน้าที่พวกผมสนับสนุน แต่ทำให้มันถูกระเบียบไม่ต้องอ้างว่ามันเป็นระเบียบระเบียบออกมาให้พวกท่านปฏิบัติ จริงอยู่ว่ามันไม่ใช่กฎหมาย แต่ระเบียบออกมาให้ตำรวจปฏิบัติเพื่ออะไรอ่ะ เพื่อประชาชนเพื่อความปลอดภัย แต่พวกท่านบอกยุทธวิธีอยากยืนดักตรงไหนก็ดักมันคืออะไร โอ้โห เอาเนี่ยอยากถ่ายถ่ายใกล้ๆเนี่ยเอาเอา เนี่ยเอานี่
เอาเอากล้องออก
เอา
มันบังหน้าเออ
ผมอนุญาตให้คุณถ่ายยัง
โอ้โหแล้วคุณถ่ายผมได้คุณอนุญาตยัง
อะ คุณคุณถอดชุดดิผมจะเลิกถ่ายถอดชุดเลย
ไม่ใช่
ถอดชุดเลยผมจะเลิกถ่ายทันทีเลย
แจ็คเอางี้
เอาไง
ผมถามนะ
ถามว่า
คุณถ่ายผมคุณขออนุญาตผมยัง
ไม่ต้องขอ
เอาถ้าผมถ่ายคุณต้องขอทำไม
ผมประชาชน
เอ้าเกี่ยวอะไรอ่ะ
อ้าวนี่
ถ่ายตำรวจไม่ผิดเหรอ
แสดงว่าดาวนี่ได้มาโดยไม่มีความรู้ใช่ไหมเนี่ย
ถ่ายตำรวจไม่ผิดเหรอ
ท่านฟังนะ
ผมไม่ยังอนุญาตไม่ต้องมาถ่ายผม
ฟังนะผู้หมวดนะ การที่คุณเป็นตำรวจปฏิบัติหน้าที่ประชาชนสามารถถ่ายได้โดยไม่ผิดกฎหมายแต่ผมเป็นประชาชนผมมีสิทธิ์
ถ้าตำรวจถ่ายอ่ะ
ตำรวจถ่ายอยากถ่ายไหมล่ะเอาไหมล่ะผมร้องเรียนให้เอาไหมล่ะ
ยผมถ่ายเอง
เอาไหมผู้หมวดผมร้องเรียนให้เอาไหม
ถ่ายประชาชนผมก็ถ่ายถ่ายไปผมก็ไปทำข้อมูลของผม
แม
ผมก็มีข้อ่มูล
ผู้หมวดผมจะบอกให้นะ ท่านจักรทิพย์ชัยจินดานี่อดีตผบตรนะ
ครับ
ตำรวจปฏิบัติหน้าที่ประชาชนสามารถถ่ายได้โดยไม่ผิดกฎหมาย
อืม
และเอาไปให้ท่านดูได้เพราะท่านจะได้ช่วยตรวจสอบว่าตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่น่ะเขาทำถูกต้องหรือไม่
ไม่ ตำรวจเขาก็ถ่าย
อย่าไปหาถ่ายประชาชนมั่วนะถ้าประชาชนทำผิดถึงจะถ่าย
ไม่ เราไม่ได้ถ่าย
ถ้าประชาชนไม่ผิดอย่าไปหาถ่ายเขาแต่ประชาชนถ่ายคุณเนี่ยคุณปฏิบัติหน้าที่
คุณต้องฟังผมพูด แกต้องฟังผมพูดมั่ง
ท่านปฏิบัติหน้าที่ไม่ถูกต้อง
ไม่ใช่ว่าฟังอย่างเดียวคุณไม่ต้องพูดเข้ามาหรอก
โอ้ แม่พูดมาได้ใครอนุญาต ถ้าคุณถอดชุดอยู่บ้านผมไม่ถ่ายคุณหรอกผู้หมวด เป็นไง ตำรวจยังเข้าใจผิดอีกเยอะแยะนะครับ การที่คุณเป็นตำรวจแล้วคุณใส่ชุดข้าราชการมาปฏิบัติหน้าที่เนี่ย ประชาชนเขาสามารถถ่ายได้ เพื่ออะไรครับเพื่อความโปร่งใสตรวจสอบได้ถ้าประชาชนประชาชนเคลือบแคลงสงสัย ถ้าคุณทำดีทำถูกต้องใครเขาจะไปว่าคุณ แต่ถ้าคุณทำแล้วมันไม่ผิดมันไม่ถูกระเบียบมันไม่เป็นไปตามระเบียบที่สำนักงานได้เขากำหนดอ้าว ใครจะรับผิดชอบผู้บังคับบัญชา ใช่ไหม และถามว่าถ้าลูกน้องมาทำผิด ใครเป็นคนตรวจสอบก็พวกผมไง ในเมื่อพวกผมลงมานำเสนอลงมานำตรวจสอบให้ กลายเป็นว่าลูกน้องบอกว่าต้องการยอดไลค์ยอดแชร์โอ้โหตายเลยประเทศไทย อะ ต่อไปนี้ใครต้องการยอดไลค์ยอดแชร์นะครับลงไปถ่ายตำรวจยืนดักจับคุณจะได้ยอดไลค์ยอดแชร์เยอะมากนะครับเพราะผู้หมวดสากลเป็นคนบอกเองว่ามาถ่ายเนี่ยต้องการยอดไลค์ยอดแชร์ ผู้หมวดสากลนะ แสดงว่าท่านได้เออเพิ่งเพิ่งได้รับตำแหน่งใหม่ๆผู้หมวดเนี่ย ร้อยตีร้อยตี นะ อันนี้รหัสหมวกเก่าหกหกสองแปดนี่รหัสหมวกเก่า พอพอขึ้นเป็นผู้หมวดปุ๊บจะได้รหัสใหม่ก็คือหกสองแปดนะครับไอ้รหัสหมวกนะรหัสเก่าแต่รหัสปกเสื้อนี่รหัสใหม่เพิ่งได้ผู้หมวดใหม่ ไม่แปลกใจหรอกครับว่าทำไมถึงบอกว่าประชาชนถ่ายผู้หมวดไม่ได้ไม่ต้องแปลกใจนะ นู่นไปยืนดักหัวโค้งนู่นหลุดไฟแดงไปไม่ถึงสิบเมตรอ่ะดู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 วิธีการเรียกดักเอา นี่เลยยุทธวิธี นี่เลยเรียกยุทธวิธี ดู พากันยืนดักซุ่มรถหลุดไฟแดงมาพากันวิ่งดักดู เอาดู อ่ะ รถหลุดไฟแดงมา หลุดไฟแดงมาวิ่งอยู่หลบอยู่ใต้ต้นไม้วิ่งออกไปดักเอาเลย นี่เหรอยุทธวิธี อ๋อยุทธวิธีเป็นแบบนี้เหรอ แล้วไหนบอกว่าให้คำนึงถึงความปลอดภัยผู้ใช้รถใช้ถนน ทางร่วมทางแยกไม่สมควรที่จะมาตั้งจุดตรวจไม่สมควรที่จะมาตั้งจุดสกัด แบบนี้เหรอเขาเรียกเขาเรียกยุทธวิธี อ๋อเป็นแบบนี้นี่เอง โอ้ประเทศไทย แค่เขาหลุดไฟแดงมานี่เขาก็โอ้โหเสี่ยงอุบัติเหตุขนาดไหนแล้วดูดิ เนี่ยแค่หลุดไฟแดงมานี่ แล้วยังมีตำรวจมายืนดักหัวหัวโค้งไฟแดงอีกอะสุดยอดไหม จราจรสภ.คลองหลวงครับ นี่ ป้ายอยู่ไหนป้ายอยู่นี่ ป้ายอยู่นี่แต่ไม่มีใครมายืนปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้สักคนเนี่ย ป้ายอยู่ตรงนี้ แต่ไม่มีใครมายืนปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้สักคน ยืนอยู่ไหนครับนู่น นู่น ยืนอยู่ตรงยูเทิร์นนู่น นู่น ไปยืนอยู่ตรงนู่น หัวโค้งนู่น แต่ป้ายอยู่ตรงนี้นี่ ป้ายมาตั้งอยู่ตรงนี้ รถหลุดไฟแดงมาจากตรงนี้แต่พากันไปยืนโดดดักจับเขาอยู่ตรงนู้นนู่นเห็นไหม สุดยอดไหม สารวัตรสิงหาครับ ดูแลลูกน้องหน่อยครับ นะครับ ถ้าจะตั้งนู่นนู่นนู่นไปตั้งข้างในนู่นนะครับไปตั้งข้างในนู่นให้เขาหลุดไฟแดงไปห่างจากไฟแดงสองร้อยเมตร อันนั้นผมว่ามันจะเหมาะสมมากกว่า ไม่ใช่มากระจายกำลังยืนกันอยู่ตรงนี้ไม่เอานะแบบนี้ไม่เอานะครับ ผมเข้าใจว่าที่ท่านมายืนตรงนี้เพราะอะไรเพราะอะไรนี่ เพราะมันมีป้อมอยู่ตรงนี้ นี่เพราะมันมีป้อม เห็นไหม มองเข้าไปไม่เห็นนะมืดตึ๊บ เพราะมันมีป้อมท่านเลยสะดวกที่จะมายืนดักอยู่บริเวณนี้เห็นไหม นี่ สะดวกที่จะมายืนดักบริเวณนี้เพราะตรงนี้มันมีป้อม เห็นไหม สังเกตได้เลยตรงไหนมีป้อมจะมีการยืนดักจับนะครับตรงไหนมีป้อมนี่จะมีการยืนดักจับนี่ เห็นไหมยืนดักหัวโค้งเลย รถหลุดไฟแดงมา กระโดดดักเอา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  นี่แหละครับยุทธวิธี ยุทธวิธีของจราจรสภ.คลองหลวงเขาเป็นแบบนี้กันเหรอ ท่านสารวัตรสิงหาท่านต้องรับผิดชอบนะครับ ผมเคยคุยกับสารวัตรสองรอบสามรอบแล้ว ท่านสารวัตรสิงหาเป็นรองสารวัตรจราจรและรองผู้กำกับจราจรนะครับสภ.คลองหลวง การที่ลูกน้องมาปฏิบัติแบบนี้ผมไม่รู้หรอกว่า สารวัตรได้อนุมัติหรือไม่หรือว่าได้ลงมาตรวจสอบการปฏิบัติของลูกน้องหรือไม่ผมไม่ทราบนะครับ แต่ถ้าให้ลูกน้องมายืนดักจับ ยูเทิร์นเมื่อกี้ยืนอยู่สี่คนนี่ ยืนเรียงกันเลยสี่คนไปหน้ากระดานเลย แล้วรถยูเทิร์นมามอเตอร์ไซค์ออกมาอย่างนี้ไปยืนโดดโดดสกัดดักเขามันคืออะไร มันคืออะไรครับ มันคือสถานที่เหมาะ เพราะว่ามันมีป้อมเห็นไหมเห็นป้อมไหม ผมบอกหลายครั้งแล้วว่าตรงไหนที่มีป้อมแล้วตรงไหนตู้กระจกมืดๆตรงนั้นจะมีการตั้งจุดกวดขันหรือยืนดักบ่อยมากนะครับ ผมก็สงสัยหลายครั้งเหมือนกันว่าทำไมต้องมายืนดักบริเวณที่มันมีป้อมเนี่ย ป้อมนี้เอาไว้ทำไมเอาไว้ควบคุมไฟสัญญาณจราจรเอาไว้ระบายการจราจรนะครับ แต่ทุกๆครั้งที่เราเห็นเวลามีการตั้งจุดตรวจหรือจุดกวดขัน มักจะบริเวณนั้นมักจะมีป้อมนะครับแล้วป้อมจะต้องติดกระจกมืดๆด้วยนะจะไม่สามารถแบบว่าประชาชนที่ผ่านไปมาจะเห็นไม่ไม่มีเห็นนะครับข้างใน เป็นยุทธวิธีครับ ยุทธวิธียุทธวิธี ผู้กองบอกว่าเป็นยุทธวิธีของตำรวจนะครับ แต่ในสายตาประชาชนมันไม่ใช่ยุทธวิธีครับ ในสายตาประชาชนกลับมองว่ามันเป็นการสร้างภาระให้กับประชาชน การตั้งจุดตรวจจุดกวดขันนะครับมันต้องคำนึงถึงความปลอดภัยผู้ใช้รถใช้ถนนและต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ด้วย การที่ท่านมายืนดักจับหัวโค้งเนี่ยเนี่ย รถมอเตอร์ไซค์เขาเบียดมาแล้วท่านมายืนดัก ถามว่าหลุดมาปุ๊บเปล่าเจอรถหลุดปุ๊บตกใจเปหัวทิ่มทำไง ก็ในเมื่อไม่มีอะไรเตือนเลยอ่ะเนี่ยไม่มีอะไรเตือนสักอย่างเลย นี่ก็เหมือนกันนู่นนะ นู่น พากันยืนอยู่หัวโค้ง ดีไหม สุดยอด ตอนนี้นะครับไอ้พรบจราจรเนี่ยเขาให้ปรับเป็นพินัยไปแล้วนะครับ ตำรวจจราจรไม่มีอำนาจเขียนจำนวนค่าปรับลงในใบสั่งด้วยซ้ำไปนะ เออเวลาอย่างนี้นี่นี่นี่คือหน้าที่ตำรวจจราจรนี่ให้ทำแบบนี้ เวลามีรถฉุกเฉินมีรถเร่งด่วน ให้ระบายรถให้ป้องกันรถเอื้ออำนวยความสะดวกนี่นี่คือหน้าที่ แต่พวกท่านมายืนดักหัวโค้งมันคือหน้าที่ไหม หรือว่าหน้าที่หลัก ไอ้มายืนดักหัวโค้งนี่หน้าที่หลักเลยใช่ไหม โอ้ยตาย เหนื่อยใจ เหนื่อยใจกับสังคมไทยทุกวันนี้ ระเบียบออกมาสวยหรู แต่ผู้ใต้บังคับบัญชาไม่ปฏิบัติ พอสอบถามอ้างว่ายุทธวิธี ยุทธวิธีคือแนวความคิดของตำรวจสร้างขึ้นมาเพื่อปฏิบัตินะครับ แต่ระเบียบออกมาสำนักงานตำรวจชาติออกมาเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนและความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ แต่ยังมีตำรวจบางคนยังเข้าใจผิดนะครับยังเข้าใจผิดว่าการที่ตั้งจุดตรวจโดยตั้งป้ายตั้งกลวยไว้ตรงนี้ แต่ไม่ต้องมายืนปฏิบัติหน้าที่นะครับ ป้ายกลวยตั้งไว้ตรงนี้รถตั้งไว้ตรงนี้แต่ไม่มีตำรวจอยู่ตรงนี้สักคน นู่น ไปยืนดักอยู่หัวโค้งนู่น ไปยืนดักอยู่ยูเทิร์นนู่น แล้วมาตั้งทำมะเขืออะไรตรงนี้ฮะ ตั้งให้ใครอ่านไอ้ป้ายหยุดตรวจป้ายชะลอความเร็วนี่ตั้งให้ใครอ่านในเมื่อพวกท่านไปยืนดักจับอยู่ตรงนู้น ฮะประชาชนเขาต้องวิ่งเข้ามานี่ไหม ต้องวิ่งเข้ามาดูป้ายพวกคุณก่อนใช่ไหมถึงจะวนกลับไปได้ใช่ไหม ใช่ไหม เป็นแบบนั้นเหรอ โอ้ ตายตายตาย จราจรสภ.คลองหลวงเนี่ยนะครับผมให้เกียรติกับสารวัตรสิงหานะครับ สารวัตรสิงหาเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งที่ผมเคารพนับถือ เพราะผมถือว่าผมคุยกับสารวัตรสิงหาสองสามรอบแล้วเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจจราจร ตั้งดีตั้งถูกตั้งตามระเบียบห่วงใยความปลอดภัยของประชาชนผมไม่เคยว่านะครับผมสนับสนุนด้วยซ้ำไป แต่วันนี้ลูกน้องท่าน ลูกน้องท่านแต่ละคน พากันมายืนทำอะไรผมไม่ทราบ นะครับมายืนดักตรงยูเทิร์นตรงหัวโค้ง คืออะไรผมไม่ทราบ ปาเจโร่เหรอ ผู้กองปาเจโร่นี่รถใคร
ผมไม่รู้ครับ
โอ้ยรถขึ้นมาจอดข้างบนรถขึ้นมาจอดอยู่หน้าตัวเองแท้ๆผู้กองถ้าเป็นรถโจรนี่ตายไปแล้วเนี่ย เนี่ย ผมถามว่าปาเจโร่ที่ขึ้นมาจอดบนบนฟุตบาท รถใคร ผู้กองบอกไม่รู้ ซึ่งรถที่มันจะขึ้นได้มันต้องขึ้นทางนี้ทางเดียวนะขึ้นทางนี้ทางเดียวและต้องผ่านป้อมต้องผ่านรถ จะขึ้นมาจอดบนนี้ได้มันต้องผ่านตำรวจและตำรวจก็ยืนอยู่ข้างรถเนี่ยเห็นไหม แต่ผู้กองบอกไม่รู้รถใคร ผู้กองบอกไม่รู้รถใคร อย่าบอกนะว่านี่ไม่รู้รถใครเนี่ยอย่าบอกนะเนี่ยอย่าบอกนะว่าไม่รู้รถใคร ปฏิบัติถูกต้องปฏิบัติดีปฏิบัติต่อไปครับยืนโบกยืนดักเอาให้เหมือนเดิมเนี่ย เมื่อกี้สี่คน พากันยืนยืนโบกมอเตอร์ไซค์เขามอเตอร์ไซค์เขายูเทิร์นมานู่น พอหลุดยูเทิร์นปุ๊บตำรวจยืนดักเอาเลย เวลาอย่างนี้แล้วระบายการจราจรโอ้ประเทศไทย ประเทศไทยจงเจริญ สภ.คลองหลวงจงเจริญ นะ ระเบียบการตั้งจุดกวดขันวินัยจราจรจะต้องมีป้ายแจ้งเตือนก่อนถึงจุดตรวจไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับอันนี้คือระเบียบนะ นะครับและจะต้องมีป้ายหยุดตรวจนะครับ ป้ายหยุดตรวจป้ายชื่อผู้ควบคุม นะครับ เดี๋ยวผมลืมดูชื่อผู้ควบคุม ไปดูก่อน <coughs> โอ้ยท่านสารวัตร สารวัตรสิงหาไม่อยู่ครับ อ่าผู้กองอยู่ผู้กองผู้กองกันตพัฒน์อยู่ แต่ละวัตรสารวัตรสิงหาไม่อยู่ แต่ผู้กองอยู่ผู้กองอยู่ แต่เอาชื่อสองคนมาพร้อมกัน ถ้าวันนี้เจอสารวัตรสิงหาก็จะคุยอยู่นะครับแต่วันนี้สารวัตรสิงหาไม่มา มาแต่ผู้กอง ผมก็ จริงๆแล้วนะผู้กอง
ครับ
ถ้าผู้กองไปตั้งนู่นตรงรถเทรลเลอร์นู่นน่ะนู่นนู่นนู่น เพราะว่ามันห่างจากโค้งนี่สองร้อยเมตรถ้าผู้กองไปตั้งตรงรถเทรลเลอร์น่ะผมจะขี่ผ่านแล้วออกไปเลย
คือคือ คือคืออย่างนี้พี่แจ็คเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังเดี๋ยวพี่แจ็คปิดไลน์กันนะ
อ่ะ ไม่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 ผู้กองอธิบายผ่านไลฟ์เลยประชาชนเขาดูอยู่ตอนนี้พันกว่าคน
คือคือตรงเนี้ยนะครับนะคือตรงเนี้ยเราเราอธิบายก่อน
ครับ อ่าอธิบายได้
อ่าหนึ่งนะครับ การกวดขันเนี่ยคือมันเราต้องเอาทุกทิศทาง
ไม่ไม่มันไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับ
มันไม่ใช่ผู้กองผมไม่ใช่ผู้กอง
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อันนี้ผมเถียงใจขาดเลยยังไงผมก็เถียงใจขาด
ก็ถ้าถ้าพี่แจ็คว่างั้นก็ในมุมพี่แจ็คก็คือตรงนั้นก็ตรงนั้น
ถูกต้อง นู่นสองร้อยเมตรขยับไปเลยสองร้อยเมตร
อ่าตรงนั้นก็ตรงนั้น ตรงนั้นก็คือตรงนั้นแหละแต่ทีแต่ทีนี้ในมุมมองของตำรวจอย่างเงี้ยมาเลนสามเงี้ยเลนสามนี่ก็ก็ห้ามแล้ว
อ่า ผู้กอง
เลนหนึ่งเลนสองเข้ามาได้เลนสามเคยเคยอุบัติเหตุเคยชนหลายครั้งแล้วเคยชนหลายครั้งแล้ว
นี่แหละผมถึงจะบอกผู้กองนี่ไง ในเมื่อผู้กอง
มันชนหลายครั้ง
ในเมื่อผู้กองคิดว่าถ้ามาเลนสามมันเกิดอุบัติเหตุ
ครับ
แล้วการที่ผู้กองให้ลูกน้องไปยืนดักตรงเนี้ยนี่แหละคือตัวเกิดอุบัติเหตุ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เลยผมผมนี่ผมผมก็เถียงใจขาดเหมือนกันอ่ะอันนี้เอาไหนไหนไหน
ผมผมถึงบอกผู้กองว่า ถ้าผู้กองเลื่อนไปสองร้อยเมตร
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วให้สเกลยืนดูตรงนี้ว่าเอ้า
ไม่ใช่ไม่ใช่
รถทะเบียนนี้นะมันมาเลนสามสกัดจับหน่อยแต่ไปจับอยู่สองร้อยเมตรนู่นอันนั้นน่ะปลอดภัย
อ่า อืมอืม คือคือมุมนั้นน่ะเราก็ได้แค่มุมเดียว นะฮะเข้าใจไหมครับเข้าใจไหมครับ
ได้ได้มุมเดียว แต่ยูเทิร์นตรงนี้ไม่ได้
ถูกต้องครับถูกต้องคนมาเอาถามว่าโจรถามว่าไม่ใช่ว่าคนกระทำความผิด
ใช่ไหม ไม่ ผู้ผู้กองต้องเอามันเป็นเส้นๆเป็นหลักๆไปไม่ใช่ว่าตั้งที่เดียวเอาสี่แยกทั้งสี่แยกเลยไม่ใช่
อืม อืม จุดเหมือนเอาง่ายๆเอาง่ายๆว่าเหมือนเหมือนในนอฮะในนครบาลเขาก็ตามที่เขาไปยืนตามตามตามสัญญาณไฟเพราะอะไรพี่แจ็คหนึ่งละในนอเนี่ยสภาพการจราจรเขามันตั้งปิดไม่ได้ เขาต้องยืนกวดขันตามจุดต่างๆถามว่าถามว่าอย่างอย่างมุมของพี่แจ็คเนี่ยโอเคเขาก็มองเห็นด้วยมีทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยอย่างของผมก็เหมือนกันครับมันก็รับฟังกันหมดเพียงแต่ว่าเราก็ต้องดูว่าอ่าอันไหนที่มันมันเป็นประโยชน์อย่างผมมาเนี่ยผมก็คำนึงไม่ใช่ว่าผมไม่คำนึงถึงความปลอดภัยนะมันคำนึงถึงความปลอดภัยหมดนั่นแหละ
ท่าน ท่านคำนึงแต่วิธีการปฏิบัติของท่านมันไม่ถูกต้อง
นะฮะ อืมผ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 มก็ว่าผมทำตาม
เอาเอาจริงอะ
ยุทธวิธียุทธศาสตร์ของผมแล้วกันนะ
เอาเอาเอางี้ คนคนที่ดูไลฟ์สดผมอยู่เนี่ยเก้า
เออเออ เหมือน
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บอกว่าการยืนปฏิบัติแบบนี้มันไม่ถูกต้อง
ก็นั่นไงก็นั่นในในมุมมองของประชาชนผมก็ไม่ได้เถียงนะผมก็ไม่ได้เถียงนะมุมมองของประชาชน
อ่า ครับ
เหมือนกรณีเราไปจับอ่าเอาอันนี้เราเราก็พูดไป
อ่า
เหมือนพวกผมมาอยู่เนี่ยคนโดนจับเอาง่าย นี่ความผิดเล็กๆน้อยๆไม่สวมหมวกก็ต้องจับเหรอยาบ้าเต็มบ้านเต็มเมืองทำไมไม่จับก็ถามว่าถ้าพกยาบ้ามาเข้าด่านผมก็จับเหมือนกัน
ท่านท่านท่านต้องเข้าใจท่านต้องเข้าใจด้วย
นะแต่ถามว่าใน ในกรณีเอาในกรณีที่อ่าสายสายตรวจสายสืบเขาไปจับ
นุ่นปาเจโร่ไปแล้วนุ่น
จับอ่าเขาเรียกอะไรจับยาจับอะไร
โอ้
เขาก็มียุทธวิธีของเขาถ้าเกิดว่าเขาไปบอกยุทธวิธีของตำรวจเป็นอย่างนี้อย่างนี้
ไม
แล้วพี่จะไป่จับเขาใครเขาได้ไหม
ชุดสืบการที่ท่านจะไปจับใครเนี่ย
อืมอืม อืม
ท่านต้องมีการสืบสวนเสาะเสาะหาแสวงหาข้อมูลหลักฐานก่อนท่านถึงจะไปจับได้
อืม เขาก็มียุทธวิธีของเขา
แต่แต่ที่ท่านมายืนนี่
เออมีข้อมูลมีอะไรแต่ว่าจะเดินเข้ามาดุยๆก็ไม่ได้
ท่านท่านมายืนนี่ท่าน ท่านจะอ้างว่าเหตุซึ่งหน้าเหตุซึ่งหน้านี่นี่คือคำพูดเดียวที่ผมเคยได้ยินตำรวจจราจรทั่วประเทศพูด
ก็ก็ก็อย่างที่ผมแจ้งพี่แจ็คไปก่อนหน้านี้ว่าในนครบาลน่ะเขาบอกว่าจับเหตุซึ่งหน้าก็ตามเขาไปยืนอยู่ตามแยกไฟแดงเพื่ออะไรก็ต้องอย่างนี้แหละครับเพราะว่าเขาตั้งจุดตรวจจุดสกัดไม่ได้พอไปตั้งลงปุ๊บบีบไว้ปั๊บรถติดเลยครับอย่างของเราอย่างของเราง่ายๆพี่เส้นเส้นบางขันของห้าเราเนี่ย
ก็ใช่ไง อ่า
เมื่อก่อนที่เราเคยเจอกันตรงแอนสามสี่ประจำ
ถูกต้อง
ทุกวันนี้ไม่ได้แล้วตั้งไม่ได้แล้วของเราพอบีบเลนหนึ่งปุ๊บพอรถเขาใช้
อ่า ถูกต้อง
ใช้เยอะใช้เยอะมาก
เขาเขาถึงบอกไงว่าให้คำนึงถึงความปลอดภัย
นะ อ่างั้นนะผมคำนึงแล้วถ้าผมไปตั้งจุดตรวจจุดสกัดไม่ได้แต่ว่าอ่าเดินรถในเวลาห้ามที่พี่เห็นเห็นอยู่เนี่ยก็ยัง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 จับได้อยู่
อ่า ผมอันนั้นอันนั้นอันนั้นผมอารมณ์อร่วยคือผมผมผมจะไม่ลงไปแบบล้มนั่นอ่าใช่ไหม
เพราะว่า พี่ไม่ได้ว่าพี่ไม่ได้รู้มันรวยแล้วเพราะมันมันต้องจับเพราะว่าพี่มันไม่จับไม่ได้
ถ้า ถ้าถ้าถ้าเผื่อว่าเอาเอากันจริงๆอ่ะ
ถ้าไม่จับรถรถรถบรรทุกเข้ามาในช่วงเช้าช่วงเย็นเนี่ยเป็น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 อะไรเรียกอะไรเป็นมันมาเพิ่มปริมาณรถรถในเวลาเร่งด่วนเรามาเนี่ยมันรถติดมากแล้วนะลำพังมีแต่รถเล็กมันก็ยังแน่นแล้ว
อืม อ่าอันนั้นเข้าใจอันนั้นผมเข้าใจอันนั้นผมเข้าใจ
เออไปอย่างนั้นแหละครับพี่แจ็คเออไปอย่างนั้นแหละครับครับผม
แต่แต่แต่ที่ผมไม่เข้าใจจุดนี้เนี่ยที่ผมไม่เข้าใจจุดนี้คือเอ่อ
อ่าครับ ก็ผมก็ต้องอธิบายพี่แจ็คเหมือนเดิมนั่นแหละแต่เพียงแต่ว่าผมผมผมก็คำนึงถึงความปลอดภัยนะเออ
เอาเอาเอางี้เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรหาสารวัตรสิงหา
โอเคได้ได้พี่แจ็คได้
เดี๋ยวผมจะส่งตัวอย่างเอกสารในการตั้งจุดกวดขันวินัยจราจรให้สารวัตรสิงหา
อ่า มันก็มีมีรูปแบบของมันมีอยู่นั่นแหละ
แล้วให้สารวัตรสิงหา นำมาให้ผู้กอง
อ่าอ่าอ่า
ศึกษาไปด้วยกัน
อ่าโอเคโอเคโอเคพี่ได้ได้ได้ไม่เป็นไร
เพราะว่าความรู้ที่ผมได้ความรู้ที่ผมได้กับความรู้ที่ผู้กองมีอาจจะไม่เหมือนกันผู้กองอาจจะไปเอาของสำนักงานตำรวจแห่งชาติรุ่นก่อนๆแต่ผมเอาของปัจจุบัน
อ่าได้ได้ครับครับผมครับผม ครับผม ครับ ครับ
ซึ่งเขาตั้งกำหนดมาเนี่ยว่าจะต้องมีรูปแบบหนึ่งสองสามสี่ห้า
อืมอืม ครับ
นั่นคือสิ่งที่พวกผมเข้าใจ
ครับครับ
แต่สิ่งที่ผู้กองอธิบายให้ผมเข้าใจคือมันเป็นยุทธวิธี
ครับ
ยุทธวิธีกับกฎระเบียบที่เขาออกมาเนี่ย
มันได้มันได้เธอถามว่าอย่างพี่แจ็คบอกก่อนหน้านี้ก็เหมือนกันเห็นไหมเอ๊ะแจ็คก็ยังบอกว่าสารวัตรของเราเนี่ยตั้งถูกต้องหมดแหละเพียงแต่ว่า
อ่า
บางจุดบางจุดมันมันลงได้ตามเต็มรูปแบบถูกต้องตามระเบียบมันก็ต้องไปตามนั้นแต่แต่บางจุดอย่างจุดเนี้ยที่ผมมาเนี่ย
ถูกต้อง
มันลงตามอย่างนั้นไม่ได้
มัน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 ทำไม่ได้เลยแหละ
แต่ว่ามัน แต่ว่า
จริงๆตรงนี้มันทำไม่ได้เลย
อ่ามันมันลงเป็นเป็นตามระเบียบอย่างจุดอย่างนั้นไม่ได้แต่ว่าเป็นจุดเขาเรียกอะไรจุดกวดขันอย่างอย่างพวกผมทำเนี่ยมันได้อยู่
อื
นะแต่ผมผมก็พยายามให้มัน
ม
คำนึงถึงความปลอดภัยให้มากที่สุดอ่าโอเคตั้งแต่ผมมาจุดตรวจจุดสกัดไม่มีครับอุบัติเหตุไม่มีนะไม่มีในเหตุไม่มีเลย
เอาเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม
เนาะโอเค เราคุยกันเข้าใจเข้าใจ
เดี๋ยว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 ผู้กองแป๊บหนึ่งอ่าผมขอยุติไลฟ์สดแป๊บหนึ่ง
อ่า อ่าโอเคโอเค
เพื่อเพื่อจะเปิดอกคุยกันกับผู้กองนะเอาให้มันจบทีเดียวเพราะว่าครั้งครั้งหน้าถ้าผมถ้าผมแบบว่าเปิดอกคุยกับผู้กองแล้วยังยังยังไม่มีผลอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวทางสมาคมนักรบด่านเถื่อนเราจะทำหนังสือนะแต่ครั้งนี้ขอ
ครับครับครับผมครับผม ครับ อ่า ครับครับผมครับผม ครับครับ
ขอเปิดอกคุยกับผู้กองแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเรารายงานความคืบหน้าให้ทราบประการขอบคุณครับสวัสดีครับ